สวัสดีค่ะเมามอยกับทิราอีกแล้วจ้าวันนี้ทิราจะมาเมามอยเรื่องที่ฝรั่งเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนไทยนะจ๊ะเรื่องแรกเลยนะคะ คนไทยกินสัตว์สัตว์อะไรรู้ไหมคะ1งู2แมว3หมา4แมลงต่างๆ อะไรคือบอกว่าฉันเนี่ยจะต้องกินหมากินแมวกินงูกินแมลงกินอะไรของเธอ เพื่อนดาริโอและญาติดาริโอนะคะ เคยถามฉันว่าฉันกินหมาไหมนะคะ เคยถามฉันว่าฉันกินงูไหมว่าฉันกินแมลงไหมนะทิราก็อธิบายไปนะคะว่าคนไทยเนี่ยกินสิ่งเหล่านี้ไหมมีคนไทยบางคนที่กินสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าทิราก็อธิบายกับเขาว่า แต่โดยหลักๆแล้วคนไทยนะคะ จะกินพวกของทะเล เนื้อปลา เนื้อหมูนะคะ เนื้อวัว เนื้อไก่เป็นหลักนะคะ เนี่ยเขาได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน เขาก็ดูมาจากอินเทอร์เน็ต ดูมาจากสารคดี ดูมาจากอะไรของเขาทางทีวีอะไรของเขา แต่เขาก็คิดไปแบบนั้นนะคะ ก็คือคนไทยจะต้องกินเผ็ดนะคะ จริงอย่างที่แบบอันนี้ทิราก็เจอมากับตัวนะคะ คอยมาถามทิราอยู่แล้วว่าทานอาหารอิตาเลียนได้ไหม แล้วทีนี้ดาริโอเป็นคนที่ทานอาหารไทยได้ใช่ไหมคะ บ้านดาริโอก็จะมีพริกป่นใช่ไหมคะ ก็จะเที่ยวมาถาม คนที่บ้านก็จะเที่ยวมาถามว่าเอาพริกป่นไหม อย่างเช่นวันนั้นฉันกินสปาเกตตี้คาโบนาร่า ฉันก็อยากจะได้ feel แบบสปาเกตตี้คาโบนาร่าแบบ feel แบบอิตาเลียนแท้ อยู่ก็มานั่งถามฉันอยู่นั่นแหละว่าจะเอาพริกป่นไหม อยู่กินได้ไหม เพื่อเขาคิดว่าคนไทยเนี่ยติดกินอาหารรสจัด จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยกินได้ทุกรสชาตินะคะ แล้วคนไทยก็บางคนก็ไม่ได้กินเผ็ดเลยก็มี แล้วก็กินจืดไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะ คนอื่นเจอเหมือนทิลาหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนของทิลาแล้วก็แฟนทิลานะคะ รู้จักคำว่ากระเทย ซึ่งแบบว่าจะรู้จักคำว่ากระเทยแล้วกระเทยไทยแบบดังมาก แล้วก็รู้ว่ากระเทยที่ประเทศไทยเนี่ยสวยและสวยมาก แล้วแปลงเพศมาแล้วแล้วทำทุกอย่างที่เหมือนผู้หญิงมาก ตอนนี้เขาบอกเลยว่าเขาแยกไม่ออกว่าคนไหนคือผู้หญิงแท้แล้วคนไหนคือแบบสาวประเภท2นะคะ อย่างนั่งทานข้าวอยู่ด้วยกันกับเพื่อนของทิลาแล้วก็แฟนของทิลานะคะ ที่แถวในประเทศไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงที่แบบสวยมากเดินมา เพื่อนทิลานะคะ กับแฟนทิลาถามว่าเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงหรือว่าเขาเป็นสาวประเภท2ซึ่งทิลาก็ดูแล้วทิลาก็บอกว่าเขาเป็นผู้หญิงชัวร์ฉันว่าฉันชัวร์ว่าเขาเป็นผู้หญิง แต่แฟนทิลากับเพื่อนของทิลาเนี่ยกลับบอกว่าคนที่เป็นคนต่างชาตินะคะเขากลับบอกว่าเนี่ยฉันว่าเขาเป็นกระเทยยังไงฉันก็ว่าเขาเป็นกระเทยฉันก็บอกว่า you จะมาคิดว่าเขาเป็นกระเทยไม่ได้ you เชื่อสายตาฉันหนึ่งฉันเป็นผู้หญิงและอีกอย่างหนึ่งฉันเป็นคนไทยฉันคิดว่าฉันดูออกฉันชัวร์เขาเป็นผู้หญิงแน่ๆเธอคิดเอาขนาดว่าแบบเป็นผู้หญิงแท้ในประเทศไทยอะเขาก็มองว่าเหมือนกระเทยซึ่งเพศสองที่ประเทศไทยสวยมากจนแบบว่าเขาแยกไม่ออกว่าอันไหนคือผู้หญิงแท้แล้วอันไหนคือแบบว่าสาวประเภท2นะคะแต่ก็ไม่ได้เรื่องที่เขาบูลลี่อะไรนะคะแค่เขามองว่าเฮ้ยเนี่ยสวยจนแบบว่าเขาแยกไม่ออกนะคะเรื่องต่อมาคือ คิดว่าบ้านคนไทยเนี่ยสกปรกมากแล้วมีสไปเดอร์แมนจ้ะอะไรคือสไปเดอร์แมนของ you ก่อนโอมาเที่ยวที่บ้านของทิลาครั้งแรกเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาบอกว้าวคือเขา Amazing เขาพูดเลยนะคะว่าบ้านคนไทยส่วนใหญ่อะจะสกปรกอะไรคือมาว่าบ้านคนไทยสกปรกฉันก็ไม่เข้าใจนะแต่ทีนี้ฉันก็เลยถามเขาว่าอะไรคือ you ที่ you คิดว่าบ้านของคนไทยสกปรกก็คือเขาบอกว่าบ้านของคนไทยส่วนใหญ่จะมีสไปเดอร์แมนเขามีเพื่อนเป็นคนไทยเยอะนะคะแล้วแบบว่าพอไปที่บ้านของคนไทยส่วนใหญ่ทำไมถึงมีสไปเดอร์แมนอะไรเต็มเลยแบบว่ามีแบบหยากไย่เต็มเลยทีนี้เสร็จแล้วทิลาก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยชมมาว่าว้าวมีบ้านแบบคนไทยที่แบบสะอาดอยู่ถือว่าเป็นคนไทยที่สะอาดมากนะอะไรประมาณนี้ทิลาไม่ได้เป็นคนที่ขยันทำความสะอาดหรอกนะคะแต่คุณแม่ของทิลาเนี่ยค่ะเขาขยันทำความสะอาดค่ะมันก็เลยดูแบบบ้านสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนของดาริโอมาแล้วไปนอนที่บ้านของทิลาอีกเหมือนกันเขาก็บอกว่าหุ้ยทำไมบ้านอยู่แบบสะอาดจังเขาไม่คิดว่าบ้านแบบคนไทยจะสะอาดฉันก็เลยคิดว่าอะอะไรวะทำไมเขาเข้าใจว่าบ้านคนไทยสกปรกหรอไม่ใช่นะจริงๆแล้วบ้านคนไทยส่วนใหญ่ก็สะอาดก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะสอนมาแล้วก็ถูกสอนมาให้ทำความสะอาดบ้านสะอาดห้องมาตั้งแต่ให้เป็นแบบผู้หญิงที่เป็นกุลสตรีอะไรมาว่าเราแบบนี้เรารับไม่ได้นะจ๊ะอ่ะข้อต่อมานะคะคือ มองว่า อาหารไทยที่เป็นอาหารหลักของคนไทยคือส้มตำต้มยำนะคะพะแนงเขาถามฉันว่าฉันไม่กินส้มตำหรอฉันไม่กินแบบต้มยำหรอแล้วฉันไม่กินพะแนงหรออะไรซึ่งจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่อาหารที่แบบว่าคนไทยกินเป็นอาหารหลักถามว่าอาหารไทยมีหลากหลายไหมอาหารไทยมีหลากหลายแล้วคนไทยก็ไม่ได้กินอาหารที่อยู่เก่ามาเป็นหลักรู้ไหมว่าคนไทยกินอะไรเป็นหลักอะเธอรู้ปะผัดกะเพรา ผัดกะเพราคืออาหารประจำชาติของคนไทยที่คนไทยชอบกินมากอยู่ไม่รู้แต่ถามว่าแฟนที่ลากินไหมแฟนที่ลากินผัดกะเพรานะคะแต่เขาไม่รู้ว่าผัดกะเพราเนี่ยคือสิ่งที่แบบว่าคนไทยชอบกินมากกว่าอาหารแบบว่าที่แบบที่เขาเคยได้ยินมาเช่นผัดไทยส้มตำต้มยำอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยบอกเขาไปว่าเฮ้ยคนไทยไม่ได้กินของเหล่านี้ทุกมื้อนะคะแต่คนไทยสามารถกินผัดกะเพราได้ตลอดอายุเชื่อฉันคนไทยสั่งผัดกะเพราบ่อยมากนะคะเรื่องสุดท้ายที่ทิราจะพูดนะคะไม่ใช่เรื่องของแฟนของทิราแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของเพื่อนของทิราที่มองคนไทยนะคะแต่อันนี้คือเรื่องที่ทิราเจอมาเองจากประสบการณ์ที่เจอเองในประเทศไทยคือทิราเนี่ยไปเที่ยวพัทยากับครอบครัวใช่ไหมคะแล้วก็เดินเล่นอยู่ชายหาดตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะคะที่แบบว่าที่เขาเดินกันนั่นแหละค่ะแล้วทิราก็เดินอยู่แล้วก็เกิดอะไรขึ้นคะมีฝรั่งจ้ะมาจับแขนฉันเฉยเลยจ้ะฉันก็สะบัดอย่างแรงเลยจ้ะแต่ฉันยังไม่ได้ด่าเขาจ้ะเขาเดินหนีไปก่อนจ้ะฉันเลยแบบว่าโอ้ฉันยังอ้าปากยังจะด่าไม่ทันเลยว่ะแต่เหมือนเขาจะรู้เพราะว่าฉันสะบัดแขนแรงมากค่ะแล้วตาแบบมองแรงใส่เลยค่ะมองแรงให้รู้ว่าด่าด้วยสายตาไปเลยค่ะเชิดใส่ค่ะพวกฝรั่งพวกนี้เขาจะคิดว่าเฮ้ยเงินของเขาวิเศษหรือเขาจะคิดว่าเฮ้ยคนไทยอาจจะต้องแบบกรี๊ดหรือข้างใครเขาทุกคนอันนี้คนอื่นอาจจะมองไม่เหมือนทิลาก็ได้นะคะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวที่ทิลาเจอมาเจอประสบการณ์แบบนี้นะคะทิลาก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันที่เขาจะมองผู้หญิงไทยแบบนี้คือนี้ทิลาไว้เท่านี้นะคะคนอื่นอาจจะเจอประสบการณ์ใดๆที่ไม่เหมือนทิลามาก็ได้ค่ะหากทิลาพูดอะไรแล้วมันไปกระทบกระเทือนใจใครก็ขออภัยด้วยนะคะ Ciao a tutti สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย